เม็ดทราย นับไม่ถ้วนจำนวนทราย คนทั้งหลายนับไม่ถ้วนในคุณค่า คนจะแกร่งก็เพราะผ่านกาลเวลา คนจะกล้า ก็ต้องผ่านความอดทน ธรรมะสวัสดีพี่น้องกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ ก็ เช้าอรุณสวัสดิ์วันจันทร์ นะครับ ก็มาพบกับผมเช่นเดิมนะครับ ด้วย เจตนารมณ์เจตนาหลัก ที่มีพันธสัญญาต่อตัวเองนะครับ ถ้ามีโอกาสก็ จะมาทำคลิปวิดีโอ นำวัตถุมงคลที่ พบเจอได้น้อยมาให้ พี่น้องทุกท่านได้ชมได้พิจารณากันอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยเฉพาะวันนี้นะครับผมก็ได้มีโอกาสนำ มีดของหลวงพ่อเดิมนะครับ ด้ามไม้ฝักไม้แล้วก็ด้ามงาฝักไม้ ก็ถือว่าเป็นมีดสองยุคด้วยกันนะครับ ที่จะนำมาให้ พี่น้องทุกท่านได้ดูได้ชมได้พิจารณากัน นะครับ นะครับเอาล่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ก็ต้องขอรบกวนเวลาพี่น้องทุกท่านนะครับ ประมาณ สิบกว่านาทีไม่เกินนี้ นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ แฟนคลับ ที่เข้ามาชม ที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน และกันมาโดยตลอดนะครับ ผมก็ด้วย สัตว์แห่งความจริงใจ นะครับ ก็จะนำสิ่งดีมารีวิวให้ พี่น้องกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ ได้ชมได้พิจารณากันอย่างต่อเนื่องนะครับ เอาละเดี๋ยวเราก็เข้ามาชมกันเลยดีกว่านะครับ เล่มแรกนะครับ เป็นด้ามไม้ฝักไม้มีดยุคต้นที่ โบราณมากๆนะครับนะครับ ความแห้งของไม้ ความเก่าของโลหะ ชัดเจนมากๆนะครับเนี่ย ก็จะเน้นซูมให้ทุกท่านได้เห็นกันอย่างชัดเจนเลยนะครับ เป็นไม้พยุงโบราณ นะครับ ไม้พยุงก็ถือว่าเป็นไม้มงคลนะครับที่ นิยม นำมาทำวัตถุมงคลนะครับ โดยเฉพาะด้ามมีด ฝักของมีดนะครับ เนี่ย นะครับนี่แหละก็ ขอนำมาให้พี่น้องทุกท่านได้ชมได้พิจารณากันนะครับ ชัดเจนนะครับ โลหะหรือว่าแหมรัดมีดนะครับ คราบไข่ต่างๆนะครับนี่แหละเขาเรียกว่า กาลเวลาตามธรรมชาตินะครับ ชัดเจนนะครับพี่น้อง นะครับทุกอย่าง อ ของเก่านะครับเราดูมันจะง่ายมากๆเราต้องยึดหลักของธรรมชาติ นะครับ นี่คราบไข่ต่างๆที่เกิดขึ้นลักษณะอย่างนี้ก็ต้องใช้การเวลา นะครับไม่ต่ำกว่า ร้อยปีนะครับจึงจะได้ประมาณนี้ นะครับ โลหะต่างๆความแห้งของโลหะ ดูไงก็มีความคลาสสิกนะครับ นะครับนี่ก็ก็เรียกว่า ภายนอก ของมีดนะครับที่ เน้นซูมให้ทุกท่านได้มองได้เห็นกันอย่างชัดเจน นะครับ นะครับ เนี่ยเหล็กหรือว่าโลหะนะครับ จะมีความแห้ง นะครับ แล้วก็ถือว่า มีความแห้งมีความแข็ง นะครับนี่แหละก็เรียกว่า โลหะโบราณนะครับ เนี่ย มันไม่เหมือนเหล็กปัจจุบันนะครับพี่น้องเนี่ย ลักษณะความแห้งของเหล็ก เดิมๆมากๆนะครับ สวยงามเก่าลึกนะครับ นี่การตอก อักขระพระพระคาถาต่างๆนะครับ ถือว่าโบราณมากๆนะครับ นี่ก็ลองพิจารณาดูนะครับด้านนี้ก็เขาเรียกว่า เป็นยัน ยันประจำตัวของหลวงพ่อเดิมนะครับยันพระเจ้าอมโลกหรือว่า ยันนะโมพุทธายะนะครับพระเจ้าห้าพระองค์ และก็ตามด้วยพระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้านะครับบทนี้ถ้า ท่านใดจะได้เจริญภาวนาสวดบ่อยๆนะครับ ก็จะเป็นมงคลแก่ชีวิตอย่างยิ่งนะครับ เนี่ย ก็ลองพิจารณาดูนะครับ นาคก็ถือว่าเป็นนาคโบราณเดิมๆนะครับ ดูแล้วก็ ถือว่า คลาสสิกนะครับ ธรรมชาติดูง่าย มาเต็มมากๆนะครับ เนี่ย หางนาคก็อ่อนช้อยสวยงาม นะครับ โคนมีดด้านนี้ก็เป็นพระปิตานะครับ ตามด้วยตัวอุณาโลม นะครับแล้วก็ นี่ นะครับพระคาถา ถือว่ามาเต็มพิกัดเช่นกันนะครับ นี่เน้นพี่น้องก็จะเห็นกันชัดเจนนะครับ ด้านนี้ตอกพระคาถา บริเวณ ลำตัวนาคนะครับหรือกลางใบมีด เป็น คาถาพระเจ้าสิบหกพระสิบหกพระองค์ นะครับนี่แหละก็ถือว่า มาเต็มพิกัดนะครับ ความเก่าความคลาสสิกโบราณ นะครับนี่แหละก็ช่วงนี้ก็ถือว่าได้มีโอกาส นำมีดที่เก่ามากๆนะครับ มาให้ทุกท่านได้ชมได้ดูได้พิจารณากันนะครับโดยเฉพาะเล่มนี้นะครับผมก็ได้มา ใกล้ๆแถววัดหนองโพนี่เองนะครับ ใกล้ๆกับ สี่แยกไฟแดงทางเข้าวัดหนองโพ นะครับถือว่า เป็น ตำนานคู่บ้านคู่เมืองมาอย่างยาวนานนะครับมีดของหลวงพ่อเดิม นะครับ นี่แหละก็ลองพิจารณาดูนะครับพี่น้อง พี่น้องท่านใดที่เข้ามาชมนะครับโดยเฉพาะพี่น้อง ท่านใหม่ๆก็อยากจะแนะนำนะครับ ด้ามไม้ฝักไม้ถือว่าเป็นมีดยุคต้นนะครับ ที่เราจำเป็นที่จะ ต้องศึกษาพิจารณานะครับ เพราะว่ามีดด้ามไม้ฝักไม้ก็ ถือว่าเราพอจะเอื้อมถึงได้นะครับพุทธคุณก็ไม่ต่างกันนะครับมีดหลวงพ่อเดิม นะครับเพราะนั้นก็อยากจะแนะนำนะครับนำมาให้พี่น้องได้ชมได้ดู กันได้พิจารณากันนะครับ ดูง่ายนะครับ พี่น้องท่านใดที่ต้องการทักทายกันโดยตรงก็ โทรมาได้นะครับที่เบอร์โทรศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า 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 หนึ่ง เก้า แปด สาม นะครับ ไอ ดี ไลน์ก็เบอร์เดียวกัน นะครับบันทึกชื่อผมสุรพัฒน์ไลน์ก็จะ เด้งทันทีนะครับ เพราะว่าผมตั้ง เด้งอัตโนมัตินะครับเพียงแต่ พี่น้อง กด บวกเพื่อนเข้าไปนะครับ มันก็จะได้สะดวกในการ เผื่อท่านใดต้องการจะ นำวัตถุมงคลของท่านนะครับที่หามาได้มาแชร์ประสบการณ์ ก็ ยินดีนะครับ เอาละนะครับนี่ก็เล่มแรกผ่านไปเดี๋ยวจะให้ พี่น้องได้ชมอีกเล่มหนึ่งนะครับ เล่มนี้เป็น มีด ยุคกลางนะครับ พี่น้องก็ลองมาเปรียบเทียบกันดูนะครับ มันแตกต่างกันอย่างไร เล่มนี้ ด้ามงา ฝักไม้นะครับ มีการวิวัฒนาการขึ้นมานะครับ ปอก ตรงข้อรัดข้อมีดสะโพกมีดตรงนี้นะครับแหวนเนี่ย ก็จะเป็นนาคแล้ว นะครับแล้วก็เป็นเงิน แม้ จะมีความละเอียด ในการ เขาเรียกว่า เส้นนะครับแม้แต่ละเส้นมีความสวยงามมากๆนะครับเนี่ย ก็ พิจารณาดูนะครับนี่แหละเป็นแหมเจ็ดเก้า นะครับแหมอย่างนี้ต้องทำจากเครื่องเท่านั้น เท่านั้นนะครับ ถ้า ทำกับมือนี้ไม่ใช่อย่างแน่นอนนะครับเราต้องวางอย่างเดียว นะครับ ก็พิจารณาดูนะครับ มีดยุคต้นกับยุคกลางมันแตกต่างกันอย่างไร นะครับ ก็ ด้วยแบบรูปแบบที่ มีการกำหนดมานะครับโดยเฉพาะช่วงที่ ได้มีการประกวดตีมีดนะครับทางคณะกรรมการวัดหนองโพ เพื่อเป็นเอกลักษณ์มีดของหลวงพ่อเดิมอย่างชัดเจนนะครับ จึงมีมีดเขาเรียกว่ามีดยุคกลางยุคปลายนะครับ นะครับนี่แหละเล่มนี้ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เนี่ย โลหะก็มีความแห้งเหมือนกันนะครับ คราบไข่ต่างๆมนต์เสน่ห์ นะครับ มาเต็มเช่นกัน เสมาใบโพเต็มใบนะครับเล่มนี้ นี่แหละเป็น ศิลป์ของช่างสอนนะครับ เพราะนั้นการพิจารณานะครับนอกจาก ความเป็นธรรมชาติของ วัตถุมงคลแล้ว ศิลปะของช่างนะครับเราก็ต้องดูออก นะครับนี่แหละมีความสวยงามนะครับเป็นไซส์ที่น่ารักเช่นกัน เล่มนี้ ถือว่าเป็นไซส์กระเทยนะครับเจ็ดนิ้วรวมด้ามและฝัก ร่องเลือด ลึกนะครับกระดูกงูเรียงกันสวยงามถือว่า เป็นเล่มที่มีความคลาสสิกมากๆนะครับ เนี่ย การเข้ามีด ถือว่าแน่นนะครับไม่มีร่องรอยของการสั่นคลอน เดิมๆครับพี่น้อง เนี่ย ยิ่งดูยิ่งคลาสสิกนะครับ ความแห้งความฉ่ำของงา นะครับ นะ นะครับนี่ก็มีร่องรอยการแตกลายงานะครับดูง่ายการสังเกตหรือว่าการพิจารณา นะครับ โดยเฉพาะเล่มนี้นะครับ ถือว่า มนต์ขลังมาเต็มพิกัด นะครับ เพราะว่ามีการ ฝังตะกรุดสามดอกเลยนะครับ เฉพาะตะกรุดหลวงพ่อเดิมหรือว่ามีดก็มีความศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วนะครับ ด้วยพุทธานุภาพนะครับนำมารวมกันถือว่า เป็นที่สุดของที่สุดนะครับนี่แหละมูลค่าหรือว่าเลอค่านะครับ วัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิม นะครับก็นำมาให้ทุกท่านได้ชมได้พิจารณากัน นะครับ ในแต่ละวัน นะครับผมก็ ถ้าได้มีโอกาสมาทักทายกับพี่น้องก็จะมีความสุขนะครับ เพราะว่าก็ถือว่าเป็นกัลยาณมิตรซึ่งกันและกันนะครับเพราะว่า คำว่ากัลยาณมิตรนะครับไม่ได้จะหา ได้เจอง่ายๆนะครับคนที่มีความรัก มีความศรัทธามีความจริงใจซึ่งกันและกันนะครับ ตรงไปตรงมานี่แหละเขาเรียกกันกัลยาณมิตรนะครับ มีความปรารถนาดีซึ่งกันและกัน นะครับเพราะนั้นถ้า ทุกท่านพบเจอแล้วก็จงรักษาไว้นะครับ เพราะว่าถือว่า เป็น เขาเรียก ทรัพยากร มนุษย์ที่มีค่านะครับที่เรา จะคบหานะครับเพื่อจะดำเนินชีวิตเราไปในทางที่ดีนะครับเพราะว่า เราพบคนดี สิ่งดีๆก็จะ ติดตัวเราไปนะครับ เอาล่ะพี่น้องทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ก็ถือว่าสมควรแก่เวลานะครับ ในแต่ละคลิปวิดีโอนะครับ ก็ ขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็พบกันใหม่ อี พี หน้านะครับสำหรับวันนี้ผมสุรพัฒน์มีดหมอก็ ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ